ดวงตาของเขามองไม่เห็นจริงๆเหรอ อ่าม่านตาไม่มีโฟกัส ดูเหมือนว่าจะเป็นคนตาบอดจริงๆนะ ทำอะไรอย่างอื่นอีกเหรอ ท่าพื้นฐานท่าหกเก้าปราบพยศ หรือว่าทำเกินกว่านั้นอีก ข้าเพียงแค่เตือนว่า เจ้าและข้ายังไม่ได้ผูกปมผม ท่าพื้นฐานหกเก้าหมายความว่าอะไรหรือ เจ้าอยากให้ข้าทำอะไรหรือเปล่า เออท่านก็คิดซะว่าข้าเสียสติไปแล้วเถอะนะ ซ่องเกอยายโรคจิต เธออวดดีเพียงเพราะว่าคนสมัยโบราณฟังไม่เข้าใจเหรอเนี่ย เออถ้าเช่นนั้นท่านอ๋อง ข้าจะช่วยตัดผมให้ท่านเอง การผูกปมผมเป็นธรรมเนียมในงานแต่งงานที่เมื่อแต่งงานกัน ทั้งสองจะรวมผมเข้าด้วยกันจนเป็นปม จากนั้นชายและหญิงจะกลายเป็นสามีภรรยากัน ได้ และก็อย่าเรียกข้าว่าท่านอ๋องอีกเลย มันก็แค่ในนามเท่านั้น จะได้ยังไงล่ะ ในใจของซ่งเกอนั้นท่านสำคัญมาก มีคำเรียกอะไรที่จะมีเกียรติมากกว่าท่านอ๋อง ยังไงซะ ถ้าหากว่าอยากกลับสู่โลกยุคปัจจุบัน ก็จะต้องช่วยเขาได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ ฮูหยินรับไม่ได้หรือที่ข้าไร้ความสามารถและไม่มีพลังเท่ากับผู้ชายคนอื่น ที่สามารถเป็นผู้หลบภัยให้กับภรรยาได้ตลอดเวลา ดังนั้นจึงสามารถทำได้แค่ทำดีกับเจ้า รักใคร่ปกติและไม่มีความสงสัยระหว่างสองคน <laughs> บังเอิญจังเลยนะ สิ่งที่ซ่งเกอไม่ค่อยเก่งที่สุดก็คือ เรื่องเล็กๆน้อยๆของชีวิต เช่นเดียวกับการปกป้อง ส่วนการเป็นที่หลบภัยให้กับท่านอ๋อง สามารถหยิบมาใช้ได้ตลอดเวลา เชเช้านี้สดชื่นจังเลยเอ้ยใบหน้าที่หลับไหลของชายรูปงามเนี่ย ช่างหล่อจริงๆนะ แต่ว่าสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดก็คือ ร่างกายนี้ อยากกินจังเลย ค่อยๆ ค่อยๆนะอ้ายกล้ามเนื้อเนี่ย ยืดหยุ่นดีมากเลย ฮูหยินชอบเอวของข้ามากเลยอย่างนั้นหรือ ใช่ใช่ตอนขยับจะต้องยอดเยี่ยมแน่เลยอ้าฉันถูกทำลายเรียบร้อยแล้วข้าข้ารู้สึกเวียนหัวนะ จะต้องเป็นเพราะว่าเวียนหัวแน่ๆถึงได้พูดอะไรไร้สาระออกมานะ อย่างนั้นหรือไม่เป็นไรนะ ถ้าหากว่าง่วงแล้วก็นอนต่ออีกสักหน่อยเถอะนะ มไม่แล้วดีกว่า ความอ่อนโยนของท่านจะทำให้ข้าร้ายแล้วนะ พวกเราไปล้างหน้ากินข้าวกันเถอะนะ ข้าช่วยท่านเอง ท่านอ๋อง บ่าวมาช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ท่านแล้ว เอ๊ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ท่านอย่างนั้นหรือ ทำไมถึงได้พูดถึงแต่ท่านอ๋องล่ะคคุณหนู ทำไมเห็นข้าไม่ตายเพราะว่าพิษที่อยู่ในขนมนั่นแปลกมากนักหรือไง คุณหนู คุณหนูพูดเรื่องอะไรเจ้าคะ บ่าวฟังไม่ค่อยเข้าใจเจ้าค่ะ บ่าวก็แค่ไม่คิดว่าคุณหนูจะตื่นแล้ว ถึงได้เอาเสื้อผ้ามาแค่ชุดเดียวเจ้าค่ะ อย่างนั้นเหรอ อืม พูดได้สมเหตุสมผลมาก แต่ว่าหลังจากนี้ไม่ต้องลำบากแล้วนะ การช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับสามีนะเป็นเรื่องเล็กน้อย ข้าชอบทำมาก ที่ข้าเคยบอกว่าจะทำให้ฮูหยินใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในจวนนั้นไม่ใช่เรื่องตลกอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าสาวใช้ที่ชื่อซุยเอ๋อนั้นมีปัญหา ก็ไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมจากใคร ขับไล่นางออกจากจวนไปซะ ฮะ เจ้าเอ๋อเชื่อใจฉันโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเหรอเนี่ย ถึงแม้ว่าการลงโทษที่หนักที่สุดสำหรับฆาตกรที่เกือบจะวางยาพิษฆ่าคนให้ตาย ก็คือการถูกไล่ออกจากจวนอ๋อง ขอบคุณท่านมากที่เชื่อใจ แต่ว่าซ่งเกอไม่เพียงแต่เห็นแก่หน้าของท่านหรอกนะ ที่ไม่ได้ไล่นางออกไป ข้าวต้มเนี่ยใครเป็นคนทำกันนะ อร่อยจังเลย แต่ข้าคิดว่าเรื่องนี้มันแปลก ก็เลยอยากจะตกปลาใหญ่ ทำไมถึงได้พูดเช่นนั้นล่ะ เออ จะพูดยังไงดีล่ะ ก่อนอื่น คนที่อยากจะวางยาพิษข้าก็คงอยากจะได้ประโยชน์จากการตายของข้าอย่างแน่นอน สิ่งที่ซุยเอ๋ออยากได้นะคาดเดาได้ไม่ยาก นั่นก็คงไม่พ้น การได้แต่งงานกับท่าน ด้วยวิธีนี้ก็สามารถมีชีวิตที่มีเกียรติและเจริญรุ่งเรือง และไม่จำเป็นต้องเป็นสาวใช้ที่ถูกคนอื่น สั่งงานอีกต่อไป บังอาจทำไมถึงได้พูดกับท่านอ๋องเช่นนี้ ไม่เป็นไร พูดต่อสิ ได้ ลองคิดดูนะว่าถ้าหากว่าเมื่อคืนนี้ข้ากินขนมที่มีพิษนั่น โดยที่รู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวก็ตาม งั้นข้าก็ต้องตายก่อนเช้านี้แน่นอน ซุยเอ๋อรู้ว่าตาของท่านบอดและได้รับบาดเจ็บที่ขา คงทำอะไรที่ไร้มนุษยธรรมกับภรรยาของตัวเองไม่ได้ ดังนั้นจึงได้แสร้งทำเป็นว่ามาเปลี่ยนเสื้อผ้า จึงจะสามารถขัดขวางท่านที่จะสัมผัสร่างที่ตายไปแล้วนั่น ท่านอ๋องคุณหนูยังนอนหลับอยู่เลย บ่าวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นะเจ้าค่ะ นี่ยังสามารถอธิบายได้ว่าทำไมนางถึงได้เอาแต่เสื้อผ้าของท่านมาเท่านั้น แต่ว่าไม่ได้มีของข้าเลย เพราะยังไงซะฆาตกรก็สามารถคาดเดาได้ ว่าคนตายไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า พูดแบบนี้มันไม่สมเหตุสมผลเลยนะ เจ้าคิดว่าพวกเราโง่อย่างนั้นหรือ แม้ว่าสาวใช้อยากจะแต่งงานกับนายท่าน แต่จวนอ๋องไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นนะ นี่พี่สาว ขอโทษนะ แต่ว่าพี่สาวได้สังเกตเห็นรูปร่างหน้าตาของข้าก่อนเช้านี้หรือไม่ พี่สาวอย่างนั้นหรือ พี่สาวเห็นเพียงแค่เหอซ่งเกอที่แต่งหน้าหนาๆและใส่ผ้าปิดหน้าใช่หรือไม่ ข้านะได้รับการเลี้ยงดูมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการแต่งงานจากตระกูลเหอมาตั้งแต่เด็ก และรูปร่างหน้าตาของข้าก็ไม่เป็นที่รู้จักของคนภายนอก สกุลเหอให้ความสำคัญกับอำนาจพอๆกับชีวิต และแน่นอนว่าพวกเขาไม่ต้องการให้ลูกสาวของพวกเขาเสียชีวิตและส่งผลกระทบต่อตำแหน่งทางการที่ฮ่องเต้ได้มอบให้กับลูกชายคนโตของพวกเขา เช่นนั้นจึงได้หาผู้หญิงที่มีเสียงคล้ายกันและแกล้งทำเป็นเหมือนคุณหนูซะ นั่นเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการหลอกลวงท่านอ๋องที่มองไม่เห็น ซุยเอ๋อก็รู้เรื่องนี้ และนางคิดว่านางเป็นผู้สมัครที่ดีที่สุดที่จะมาแทนคุณหนูเหอ นั่นก็คือตัวนางเอง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกเขามีเจตนาชั่วร้ายที่จะวางยาพิษเจ้าสาวในคืนวันแต่งงานไงล่ะ ยังไงซะ เรื่องการฆ่าภรรยาของเจ้าอ๋องนั้น ใครๆต่างก็รู้ดี และตระกูลเหอก็จะไม่สงสัย ไร้สาระ เรื่องอื่นอย่าได้พูดถึงเลย นายท่านจะแยกเสียงของสาวใช้คนนั้นและท่านไม่ออกได้อย่างไรกัน ใช่ การได้ยินเสียงของคนที่ตาบอดนั้น มีประสิทธิภาพมากกว่าคนทั่วไปนะ ใช่ ดังนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าบอกว่าแผนนี้อาจไม่ใช่ซุยเอ๋อที่ไม่ตระหนักถึงความเสี่ยงนี้ที่คิดเรื่องนี้ขึ้นมา ซ่งเกอคิดว่าคนที่หลอกใช้ซุยเอ๋อให้ทำแบบนี้กับข้าและท่านอ๋องนั้น จะต้องมีคนอื่นเป็นแน่ หรือว่าท่านอ๋องไม่เคยสงสัยเลยอย่างนั้นหรือว่าทำไมชีวิตของท่านถึงได้ยากลำบากเกินไป เป็นเพราะว่ามีคนจงใจทำให้เป็นแบบนี้หรือเปล่า ผู้กระทำผิดที่แท้จริงที่เป็นคนยุยงซุยเอ๋อน่าจะเป็นองค์ชายเก้านะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีเรื่องอะไรก็ตาม แต่ว่ายังไงก็ต้องทำให้ฉินเจ้าคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ได้ มาสิเธอจะตอบฉันว่ายังไง ฉันซ่งเกอไม่ใช่คนที่ใจดีอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ดังนั้นฉันก็เลยไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆ แต่ถ้าหากว่าเธอเป็นเหมือนกับสิ่งที่อธิบายไว้ในนิยายจริงๆ เป็นคนที่มีคุณธรรม ถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็จะไม่อดกลั้นทางเลือกใดๆอีกต่อไป และจะช่วยเธอทำภารกิจให้สำเร็จอย่างสุดใจ อืม ข้าไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ ว่าทำไมฮูหยินถึงได้พูดถึงเรื่องพวกนี้ เพราะข้าไม่เคยรู้สึกว่ามีความยากลำบากในชีวิตของข้า ตรงกันข้ามทุกคนปฏิบัติต่อข้าเป็นอย่างดี และข้าก็รู้สึกสงบสุขทุกวัน นี่ทำให้ข้าไม่รู้จะขอบคุณอย่างไร รหัส รหัสถูกต้อง นี่คือคำตอบที่ฉันอยากจะได้ยิน โธ่เอ้ย ฉันไม่สามารถต้านทานผู้ชายที่ไร้เดียงสาคนนี้ได้จริงๆนะ จะว่าไปก็ใช่นะ บางทีข้าอาจจะอ่อนไหวมากเกินไป ถ้าหากว่าสองท่านกินอิ่มแล้ว งั้นข้าจะยกชามไปแล้วนะ จะอยู่ในจวนของท่านอ๋องเฉยๆก็คงจะไม่ดี จะต้องทำอะไรบ้าง ฮูหยิน เรื่องแบบนี้ให้ข้าจัดการเถอะนะ นายท่านอารมณ์ดีมากเลยหรือเจ้าคะ เออ ใช่ ฮูหยินที่มีชีวิตรอดมาจนถึงตอนนี้ คงไม่ธรรมดาจริงๆนะ หากว่าให้นางตายไป ก็คงน่าเสียดายแล้ว